กระตุกอ่ะ
ทำไม่ได้รถ
โอ้กูก็จะตายว่ะ
ตั้งได้กูตั้งได้ตั้งได้
ถอยมาถอยมา
เพื่อมารถมึงอย่าใช้มีดฟันบ่อยดิเฮีย
ทำไมอ่ะ
ในบักอีก
คุยมันจะปิดให้กูไม่ได้ยิงแม่งแค่
ที่จะตายวะที่จะตายเพราะบั๊กเนี่ยยึดแม่
เฮ้ยบักเอิร์ธไอรอนบัก
เออรู้แล้ว
พี่ก้องตั้งแล้วพี่ก้องไปถอยไปตั้งบ้านเดี๋ยวผม
เฮ้ยพี่ก้องมันยิงมันฟันโล่ทิ้งหมดเลย เล่นโคตรน่าเกลียดเลยเหี้ย ผมโดนแบนแน่สัตว์
ขึ้นด่านฟ้าเชื่อพี่ขึ้นด่านฟ้าขึ้นด่านฟ้า
มาออกมาออกห้องมาออกห้องมา
โอ้เยอะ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 เกินเยอะเกิน
เอ้ยถอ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 ย
หนูใส่มานุ
เยอะ
โอ้ตายเลยเนี่ย
ไปไหนอะ โดนบักอีก
โหนี่
พี่ได้ไหม ไอพี่ได้หมวกพี่ได้หมวก
โอ้เยอะมากอ่ะ
เก็บเอาเก็บเอา
เยอะแต่เล่นนี่เหี้ยอย่างงี้ไอ้สัตว์
เยอะว่ะพี่ก้องแหลกด้วย
ตั้งลงเรื่อยตั้งลงเรื่อย
พี่น็อตครับที่ผมหน่อยพี่น็อตที่ผมเข้าไปพี่น็อต
You want a piece of me?
พี่น็อตเข้ามาพี่น็อต
โคตรน่าเกลียดเลยพี่บัก
หิวขนาด
แต่โพสแบนบอกแอดแบนให้แก
มันแหลกเว้ยเรื่องของเรื่องอ่ะ
มันแหลกอะโล่เราเยอะมันแหลก โล่มันเยอะทำให้แหลกพี่ก้อง
ร้อนแล้วเนี่ย
โอ้โหแล้วเหลือ
สี่คนด้วย
แล้วตัวพามาเก็บ
เราเอ้ยเรามันเก็บไป ไอ้เหี้ยอย่าให้เปิดไม่ได้นะสัตว์
เฮ้ยนี่ฟังพี่ฟังพี่โอ้ยเอ้ยใครตั้งบังเกอร์อ่ะโห
เอาว่าไงพี่ก้องพูดมา
อ๋อนี่ฟังพี่นะออกโถมข้างนอกวิ่งขึ้นบนเลยนะมา
โนมาโน
ตายหนึ่ง
เอ้ยเอานี้อยู่บนพี่เอาดิ ตรงล่างแล้ว
ตายดิ
ตาย
สวยสวย
สวยสวย
เก็บของ
เฮ้ยพี่ก้องตรงรุดเยอะ
รู้จะไปเดี่ยวดิ
ผมรู้ต้นหลังกดจะตายอ่ะ ทำยาแล้ว
ตายหนึ่ง
สวย ออกแล้วพี่
รู้โหแล้วหนูไม่ตามพี่วะ
พี่
ไปเงิน
สวย
เล่นตามพี่ดิ
พี่ก้องถอยมา
เก็บเชิญเก็บเชิญเก็บ
เก็บก่อน
พี่ก้องพี่ก้องว่างตีนไหม แบบเนี้ย
ไม่ว่าง ไม่ว่าง หนูตามพี่ก้องดิหนู
เล่นตามพี่ดิ
หนูต้องเล่นตามพี่ก้องหนูอ่ะ
สองมาแตงหนึ่งสามแตงหนึ่ง
โอ้นี้แตก
สวยพี่
ไปหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ไปหนึ่ง
แตงหนึ่ง
ตายหนึ่งระเบิด
สวย
ตายตาย
สวยสัตว์โอนี้
เฮ้ยอย่ายิงผมนะผมเข้าห้องมาเข้าห้องมา ไอ้ผมเอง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 
คุยเลยไอ้สัตว์คุยเลย
คุณเบสไททันหน่อยพี่ก้องคุณเบสไททัน
มึงเก็บโอ้โหเก็บยังไงไปก่อน
ไอ้ออกมา
นี่น้อยก็หนูจะตาย
อะไรจะตายอะไรจะตาย
ไอ้รถดำแตก
สวยพี่ก้อง
โอเคแตก
คุยเลย
สวย
ไอ้แน็กใช่ไหมไอ้แน็กเก็บของดิ
สวยนะเอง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 
คุยเลยอ่ะมาดิ
ไปจุดนะไป
แน็กไม่เที่ยวไรแน็กไม่เที่ยวไร
แป๊บนึงตัวนั้นหนึ่งพี่ก้องตัวนั้นหนึ่งพี่ก้องตีหน่อย
แตกหนึ่งวีดม่วงแตก
สวย
คุยเลยอ่ะมาดิสัตว์
ตัวหนึ่งพี่ก้องตีหน่อย
ตีพี่ลองตีเพื่อนก่อน
เป็ดครับไม่ต้องตีหรอกตาย
ฝีมือฝึกมาไม่ได้ซื้อมาฮะ
อ้าวเจอ
21ตีหน่อยมันเอาแล้ว
แม่